K-pop K-Food K-Beauty สารพัด K-Culture ที่เกาหลีใต้จะขนมาได้ และในวันนี้ค่ะการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC ที่กำลังจะเริ่มขึ้น เกาหลีใต้ได้ขน K-Culture เหล่านี้มาโชว์แบบจัดเต็ม ให้สมกับตำแหน่งเจ้าพ่อแห่ง Soft Power ความเป็นเกาหลีใต้ค่ะถูกโชว์ออกมาตั้งแต่คลิปโปรโมทการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC ที่มีความยาว เจ็ดสิบห้า วินาที แต่ใน เจ็ดสิบห้า วินาทีนั้นกลับเต็มไปด้วยการนำเสนอเรื่องราวของวัฒนธรรมเกาหลีใต้ ผ่านตัวละครที่เป็นบุคคลสำคัญในวงการต่างๆ ทั้งภาพยนตร์ K-ป๊อป และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้คือประธานาธิบดีอีแจมยองที่มาร่วมแจมปิดท้ายคลิปด้วย แต่จากคลิปโปรโมทในวันนั้นจนถึงการประชุมที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันนี้ค่ะ เกาหลีใต้ยังไม่หยุดที่จะนำเสนอ Soft Power ของตนเองที่มันทรงพลังเอามากๆหอการค้าและอุตสาหกรรมเกาหลีใต้จัดแสดงนิทรรศการที่รวบรวมวัฒนธรรมต่างๆของประเทศมาตั้งไว้ที่การประชุมสุดยอดผู้นำ APEC ทั้ง K-Art งานศิลปะจาก สิบ ศิลปินร่วมสมัยเกาหลีใต้ที่แกลเลอรี่ K-Beauty อุตสาหกรรมความงามของเกาหลีใต้ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มด้วยการนำบริษัทเครื่องสำอางสัญชาติเกาหลีใต้ที่ดังไกลในระดับโลกมาจัดแสดง รวมถึงไฮไลท์อย่างการเปิดคลาสสอนทำเครื่องสำอางแบบตามสั่งสำหรับคู่สมรสของผู้นำชาติสมาชิก APEC ที่ร่วมเดินทางมาด้วย ต่อด้วย K-Food ค่ะ อาหารเกาหลีก็ไม่น้อยหน้านำไวน์ข้าวหรือที่รู้จักว่ามันคือมักกอลี และอาหารเกาหลีอื่นๆมาจัดแสดงภายในสถานที่จัดประชุม APEC ด้วย แต่ที่พิเศษค่ะ อาหารเกาหลีใต้ถูกนำเสนอในรูปแบบของการไปเป็นอาหารจานหลักค่ะ บนโต๊ะอาหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้เดินทางมาร่วมประชุมที่เกาหลีใต้ และอาหารนั้นก็คือคาลบิจิม หรือมันก็คือซี่โครงเนื้อตุ๋นสไตล์เกาหลีค่ะพูดไปหลายอุตสาหกรรมแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆของเกาหลีใต้ นั่นก็คือ K-ป๊อป ค่ะ นี่คืออุตสาหกรรมที่นำเงินสร้างรายได้มหาศาลให้กับเกาหลีใต้ มีการพานคิมนัมจุนหรือว่า อาร์ เอ็ม ค่ะ สมาชิกจากวง บี ที เอส ให้ขึ้นไปพูดสุนทรพจน์ในที่ประชุม APEC ซี อี โอ Summit ด้วย
K-pop success didn't happen because one single culture was better. K-pop success came from respecting diversity and embracing world cultures, but still holding on to Korea's unique identity. When cultural barriers come down and different voices harmonize together, there's an explosion of creative energy.
อาร์ เอ็ม พูดในหัวข้ออุตสาหกรรมวัฒนธรรมและ Soft Power ของเกาหลีใต้ในภูมิภาค APEC โดยการเปรียบเทียบว่า K-POP ก็เหมือนกับบิบิมบับหรือว่าข้าวยำเกาหลีค่ะ ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่จากการผสมผสานองค์ประกอบที่หลากหลาย แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตนไว้ ขณะเดียวกันก็กลมกลืนกันอย่างลงตัว และนั่นก็คือเบื้องหลังความนิยมของ K-POP นั่นเอง อาร์ เอ็ม ขยายความด้วยว่าความสำเร็จของ K-POP ไม่ได้เกิดจากวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งที่เหนือกว่า แต่เป็นการเปิดรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเมื่อเสียงเหล่านั้นมารวมกันจึงกลายเป็นพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ยังไม่หมดค่ะ แต่เกาหลีใต้ยังส่ง Soft Power ของตนเองไปถึงมือของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในรูปแบบของของขวัญสุดพิเศษ และสิ่งนั้นก็คือนี่เลยค่ะ มงกุฎทองคำที่จำลองแบบมาจากมงกุฎของกษัตริย์ในสมัยอาณาจักรชิลา หรือก็คือเกาหลีใต้ในสมัยโบราณค่ะ แบบที่หลายคนอาจจะเคยเห็นมงกุฎรูปร่างลักษณะแบบนี้ในซีรีส์เกาหลีบางเรื่องนั่นเอง แต่จริงๆ แล้วมงกุฎทองคำนี้แฝงความหมายไว้ว่าสัญลักษณ์ของอาณาจักรชิลาคือการเป็นผู้นำสันติภาพมาสู่คาบสมุทรเกาหลีเป็นครั้งแรก จึงเหมือนกับทรัมป์ที่รัฐบาลเกาหลีใต้มองว่าเขาจะช่วยนำสันติภาพมาสู่คาบสมุทรเกาหลีได้อีกครั้ง APEC สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มันจึงเป็นมากกว่าแค่การประชุมระหว่างประเทศ แต่มันกลายเป็นเวทีให้เกาหลีใต้ในฐานะเจ้าภาพค่ะ ใช้วัฒนธรรม เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับผู้คนทั่วโลก ถ่ายทอดเรื่องราวของเกาหลีใต้ค่ะ สอดแทรกไปในทุกๆมิติที่จะสามารถทำได้ เพื่อที่จะเน้นย้ำว่า Soft Power นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะมาเชื่อมโยงผู้คนไม่ว่าพวกเขาจะใช้ภาษาอะไร หรือมีวัฒนธรรมที่ต่างกันมากแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้ว Soft Power จะเชื่อมโยงทุกคนเข้าหากันในที่สุดค่ะ